อะไรอยู่บน
อันนี้คือมุก
สวัสดีครับพวกเราเป็นนักแสดงจากช่อง
Pomthani Channel
ผมฟิวนะครับผม
นุกค่ะ
เบมครับผม
วันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกันครับ
เล่นเกม
เกม
อะไร
อะไร
จะให้แต่ละคนเล่นมุกกวนตีน ซึ่งโจทย์ก็คือห้ามขำถ้าใครขำจะโดนทำโทษถ้าเล่นมุขแป๊กก็จะโดนคนที่เหลือทำโทษเหมือนกัน
ไม่มีวันขำหรอกนะดูจากคลิปแรก
อยากรู้หรือยังว่าบทลงโทษของเราเป็นอะไร
อยากรู้แล้ว
แต่เรายังไม่บอกหรอกนะ บทลงโทษของเรานั่นก็คือ
<laughs>
แต่ก่อนอื่นเนาะเราก็ต้องมาจับกันก่อนว่าใครจะได้เล่นเบอร์1เบอร์2เบอร์3โดยการปล่อยยิงฉุบกัน
มา
คนที่ชนะจะได้เริ่มเล่นคนแรก
หนึ่ง
สองปั๊บ
กันแหละ
ก็ใจตรงกันไปเลย
หนึ่งยัง
เอ้ย
พี่โหล
โอเค
โอเคไหม โดนแน่
ก็รอดูแล้วกัน
ถ้าพร้อมแล้วก็
ไปดูกันเลย เย้
ฟิวเริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่
เอาค้อนมาให้เพื่อนเลยจ้า
เฮ้ยอะไรกัน
เตรียมแล้วห้ามดูหน้ามันจะตลก
คือ
เริ่มกันข้อแรกเลยครับวันก่อนครับ
ทำไมครับ
ดูหนังสงครามจีนมาผมนี่ลุกไม่ขึ้นเลยครับ
ทำไม
แม่ทัพ โอ้ยอะไรเนี่ย
มันฮะ
มึงละ ตลกอะไรวะ เมื่อวานอะไปหาหมอมาพอหมอพูดเท่านั้นแหละกูก็ลุกไม่ขึ้นเลยอะ
ทำไมอะ
หมอว่าเชิญนั่งลงก่อนครับ
มดอะไรกัดเจ็บที่สุด
มดอะไรวะ
มดทรยิต
อะไรอะไร
มีทร
วันก่อนครับ
อืม
เดินออกจากบ้านไปแป๊บเดียวเลือดไหลเลยครับ
ทำไมอะ
เจอฟุตบาท
สมมุติถ้าแบบเรานั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วถ้ายุงลายมาจะทำไง
ก็ไลน์ตอบเลยเอ้า
ยังพูดไม่จบ
เอาไหวไหมเนี่ย
ถ้านั่งอยู่แล้วยุงลายมาจะทำไง
ทำไงอะ
ก็ไลน์ตอบไง
โอ้ยกูไม่มองหน้ามึงละ
ไม่ได้
กำอะไรไว้กินกับตำ
กำอะไรไว้กินกระตำ
อะไรนะ
กำซิกกิ๊กซ้ำไง
แล้วตำอะไร
อะไรกิ๊กซ้ำอะไร กิ๊กซ้ำอะไร
ไม่ได้เลย
กิ๊กซ้ำ กิ๊กซ้ำอะไรตำกิ๊กกิ๊กซ้ำ
เอออะไรตาม งง
ตำอะไรเอ่ยไว้กินกับตำตำกิ๊กตำซิก แล้วมันเกี่ยวอะไรเนี่ย
เอออะไร
แล้วใคร
อะไรเนี่ย
ตื่นอะไรทำตัวไม่ถูก
ตื่นตูม
ตื่นอะไร
ไม่ใช่ ตื่นเต้น
ฮะ
เอาคืนมาเลย
เออ
ไม่ขับแล้ว
อะไรวะ
มุกไม่เลิศถ้าวันหนึ่งเราเดินสวนกันเราจะเจออะไร
ก็เจอกันไง
เจอกัน
เจอต้นไม้ก็เดินสวนไง
ยัง
<laughs> มันด้วย มัน
ปลาอะไรขี้เกียจ
ปลาอะไร
ปลาวาฬวานนู่นวานนี่
ว้าว
นึกว่าจะพูดปลา
ฮะ
อ๋อ
ปลาอะไร
ปลาเยอะ
ไป
โอ้
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
แฟนผมอาบน้ำมาแม่งดูไม่ได้เลย
ทำไม
มันปิดประตูห้องน้ำ
อืม
ไปนี่
จังหวัดอะไรชอบตกปลา
จังหวัดอะไร
จังหวัดร้อยเบ็ด
ร้อยเมตร
อะไรอยู่บน
อันนี้คือมุก
อะไรอยู่บนไอติม
ก็โคนไอติมไง
คางคก
ทำไมวะ
พอคางคกขึ้นวอแต่แต่แต่
เฮ้ย ทำไมมึงขำอะไรแบบนี้
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
ผมไปเข้าห้องน้ำมาผมนี่เศร้าเลยครับ
ทำไมอ่ะ
เจอส้วมซึม
ส้วมซึม
ซึมเลย
ผักอะไรชอบทดลอง
ผักอะไร
มันเทศ
มันเทส
ก็ว่ายไปเลยสิคะ
เออฮะ
ปลาอะไรปากเล็กที่สุด
รู้
ปลาอะไร
ปลาอะไร
ฉันรู้นะปลาบู ใช่ไหม <laughs> จัดการมัน
เราไม่รู้ เว็บเดียวกันแหละ
วันก่อนครับ
ทำไมครับ
มีนักเลงมาท้าผมต่อยอะครับ
ครับ
ผมนี่ไม่พูดเยอะกระโดดถีบเลยครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ถีบจักรยานหนีครับ
เริ่ม
ดีนะที่หนีทัน
เริ่มเหรอ <laughs> แมวอะไรห้ามขับ
แมวอะไรวะ
แมวล้าวเมาแล้ว
แมว
ว้าว ว้าว
แมวเสียงแหบปลาอะไรเข้าวัดไม่ได้
ปลาอะไรวะ
มึงนี่ก่อน
เออ
ปลาอะไร
ไป
ปลา
ปลาปลา
รี
ปลารีอะไรนะ
ปลาอะไรอ่ะ
ไออย่างวะ
ปลาปีรัญญา
ถูกไหม
ไม่ถูก
ปลาอะไร
ปลาหัวเจ้าโอวาท
หา
โอ๊
ป่าหัวเจ้าอาวาส
ย ฟังหัว
บาปมาก
บาปเออ
กาวอะไรอารมณ์ดี
ฮะ
อันนั้นแม่
เหมือนเคยเห็น
กาวอะไรอารมณ์ดี
กาว
กาว
ลาเทค
ไม่ใช่กาวยูฮู
เริ่ม
อะไรวะทำไมไม่มีใครขำเลยอ่ะ
ไก่อะไรน่ากลัวที่สุด
ไก่อะไร
แกอะไรอ่ะ
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่ง
เออไก่จิกเด็กตาย
กลับไปเรียนภาษาไทยใหม่ปลาหมอตายเพราะอะไร
ตายเพราะปาก
ปาก
ตายเพราะไหม
นะ ก็เฉลยกันเฉลยกัน
มาตายเพราะอะไรตาย
ตายเพราะไม่หายใจ
ตายสมควร
โดนไหม
เออโดนเถอะ
โดน วันก่อนครับผมไปโรงพยาบาลมาหมอเก่งมากเลยครับรู้ทุกอย่างเลยว่าผมเป็นอะไร
เราเป็นอะไร
ทำไมรู้
เป็นคนไข้
เริ่ม
เอาใหม่
เวลาเราไม่สบายเราก็ต้องไปกินยาเราก็ต้องปิดตู้ยาเบาๆรู้ไหมเพราะอะไร
เพราะอะไร
ยามันนอนหลับ
อะไรยามันนอนหลับอะไรยานอนอะไรยามันนอนหลับ
แล้วทำไมยาต้องนอนหลับอ่ะ ยานอนหลับทำไมอ่ะ
อ๋อ
ก็ยามันนอนหลับอ่ะ
ยานอนหลับ
ยามันหลับได้เหรอ
ก็ยานอนหลับไง
อ๋อ
ยานอนหลับอยู่
ทำไมบางคนถึงเจ็บหนังหัว
ทำไมวะ
เพราะ
ผมหยิก โอ๊ย อะไรอ่ะ
โอ้ยเจ็บ
ก็ผมหยิกไง
เออผมหยิก
มันอะไรปีนต้นไม้ได้
มันเป็นลิง
ถูกต้อง
จริงเหรอ จริงเหรอ
ยังงงอยู่
เออ วันนั้นกูไปปาร์ตี้อยู่แล้วอยู่ดีๆอ่ะเพื่อนกูก็แบบน่ากลัวมากเลย
จริงเหรอ
เออทำไมวะ
เพราะว่าเบียร์สิง
น้ำสิงกูยังฮากว่าเลย
แบ็คแฮมโดนใบแดงแล้วไปไหน
โดนใบแดงแล้วไปไหน
ไปเกณฑ์อาหาร มุกเก่ามาก เรื่องต่อประถม
ขนาดนั้นเลย
สัตว์อะไรมาช้าที่สุด
สัตว์
สัตว์ที่รุด
เอ้ย
ไอ้
เอ้ย
กิ
กิมมี่โนโต้ไม่ได้
สัตว์อะไรมาช้าที่สุด
เฉลยเลย
ต่อเพราะ10 ปีต่อมา อะไรเนี่ยทำไมไม่มีใครขำต้องมุกเลยวะ
อะไรวะ
ชมรมดนตรีไทยกลัวชมรมอะไร
กลัวอะไรวะ
คุณ
กลัวอะไร
ชมรมจิ๊กซอว์
ทำไมอ่ะ ทำไมวะ
ก็มันจิ๊กไงจิ๊กซอว์อะจิ๊กซอว์ ก็จิ๊กซอว์อะแม่นก่อ
ซอ
ก็โดนตี
จิ๊กซอ
จิ๊กซอว์
ตาย
ก็ไม่รู้
ไง
โดนตี
เรื่องไงก็ไม่รู้เรื่องไง
แล้วมันติด
ไม่ก็ไม่รู้เรื่องไง
ซออะซอ
ก็มันจิ๊ก
อ๋อหมายถึง
อูซอด้วงแม่
ซอว์อ่ะ
อ๋อ เออว่ะนุก
มดอะไรตัวใหญ่กว่ามดเอ็ก
แอะ
มด XL
มุกตอนประถม ไม่ควรเอามาเล่น
เย้ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง
กุ้งกิ้ง
กุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
กุ้งกิง
คลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย